มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 ถึงข้อ 20 พร้อมคำอธิบาย โครงร่างวงเล็บ 2 เกี่ยวกับการส่งผลของพลไพร่แห่งอาณาจักร บทที่ 5 ข้อ 13 ถึงข้อ 16 มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้ว จะทำให้กลับเค็มอีกอย่างไรได้ แต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะทิ้งเสียภายนอกให้คนเหยียบย่ำ มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 คำอธิบาย 1 ข้อ 13 ถึงข้อ 16 เป็นถ้อยคำตอนที่ 2 ที่กษัตริย์ตรัสอยู่บนภูเขา กล่าวถึงผลสะท้อนของพลไพร่ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายที่มีต่อแผ่นดินโลกนี้ สำหรับแผ่นดินโลกที่เสื่อมโทรมนั้นเขาทั้งหลายเป็นเกลือ สำหรับแผ่นดินโลกที่มืดมนแล้วเขาทั้งหลายเป็นความสว่าง มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 คำอธิบาย 2 อธิบายคำว่าเกลือ โดยคุณสมบัติแล้วเกลือเป็นสารชนิดหนึ่งที่สามารถฆ่าเชื้อโรคและป้องกันการเปื่อยเน่าได้ สำหรับแผ่นดินโลกที่ชั่วร้ายแล้ว พลไพร่ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายก็เป็นสารอย่างนี้เพื่อทำการป้องกันโลกนี้จากความชั่วร้ายอย่างสิ้นเชิง มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 คำอธิบาย 3 พลไพร่ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายหมดรสเค็ม นั่นหมายความว่าเขาทั้งหลายได้สูญเสียการใช้งานของเกลือไป เขาทั้งหลายกลับเปลี่ยนไปจนเหมือนกับชาวโลก ไม่แตกต่างอะไรกับผู้ที่ไม่เชื่อเลย มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 คำอธิบาย 4 ทิ้งเสียภายนอก นั่นก็คือถูกกำจัดออกไปเสียจากอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ในเล็บลูกาบทที่ 14 ข้อ 35 มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 13 คำอธิบาย 5 ให้คนเหยียบย่ำ ก็คือมนุษย์ถือว่าเป็นเหมือนกับผงคลีดินที่ไม่มีประโยชน์ มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 14 ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก เมืองซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 14 คำอธิบาย 1 ความสว่างเป็นการฉายส่องของตะเกียงเพื่อทำการส่องสว่างผู้ที่อยู่ในความมืด สำหรับแผ่นดินโลกที่มืดมนนี้แล้ว พลไพร่ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ก็เป็นความสว่างเช่นนี้ ขจัดความมืดของโลกนี้ออกไป ในด้านคุณสมบัติแล้วพวกเขาเป็นเกลือที่ทำการรักษา ส่วนในด้านการประพฤติ พวกเขาก็เป็นความสว่างที่ส่องสว่าง มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 14 คำอธิบาย 2 พลไพร่ของอาณาจักรเป็นความสว่างที่ส่องสว่าง ดังเมืองซึ่งตั้งไว้บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ เมืองนี้จะสำเร็จสุดยอดเป็นเมืองบริสุทธิ์ คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ในเล็บวิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 ข้อ 23 ถึงข้อ 24 มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 15 เมื่อเขาจุดตะเกียงแล้วก็ไม่ได้เอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้ที่เชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 15 ถังเป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับตวงข้าว หากนำเอาถังมาครอบตะเกียงที่จุดไว้ แสงสว่างก็จะส่องออกมาไม่ได้ ในเมื่อพลไพร่ของอาณาจักรเป็นตะเกียงที่จุดไว้ก็ไม่ควรที่จะถูกครอบด้วยถังซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาหารการห่วงแต่อาหารทำให้มนุษย์กระวนกระวายในวงเล็บบทที่6ข้อ25มัทธิวบทที่5ข้อ15ขอ ความสว่างเปรียบเหมือนเมืองบนภูเขาส่องสว่างแก่บุคคลภายนอก ส่วนตะเกียงที่จุดอยู่บนเชิงนั้นส่องสว่างแก่คนที่อยู่ในเรือนความสว่างนั้นปิดบังไว้ไม่ได้ดุจเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาและความสว่างนั้นจึงไม่สมควรจะถูกปิดบังไว้ดุจตะเกียงที่อยู่บนเชิงตะเกียง มัทธิวบทที่5ข้อ16ให้ความสว่างของท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งปวงอย่างนั้นเพื่อเขาจะได้เห็นการดีของท่านและจะได้ถวายสง่าราศีแด่พระบิดาของท่านผู้อยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย มัทธิวบทที่5ข้อ16คำอธิบาย1การดีก็คือการประพฤติที่ดีของพลไพร่ของอาณาจักรโดยอาศัยการดีเช่นนี้มนุษย์ก็สามารถที่จะมองเห็นพระเจ้าได้และถูกนำไปถึงพระพักตร์พระเจ้ามัทธิวบทที่5ข้อ16คำอธิบาย2ถวายสง่าราศีพระเจ้าพระบิดาก็คือนำเอาสง่าราศีมอบให้แด่พระองค์ สง่าราศีก็คือพระเจ้าได้สำแดงออก ในขณะที่พลไพร่ของพระเจ้าสำแดงพระเจ้าในการเคลื่อนไหวและในการดีมนุษย์ก็ได้มองเห็นพระเจ้าและได้ถวายสง่าราศีแด่พระเจ้า มัทธิวบทที่5ข้อ16คำอธิบาย3พระบิดาของท่านชื่อเรียกเช่นนี้แสดงว่า เหล่าสาวกซึ่งเป็นผู้ฟังของกษัตริย์องค์ใหม่เป็นบุตรที่ได้บังเกิดใหม่ของพระเจ้า ในวงเล็บโยฮันบทที่1ข้อ12คาลาเตียบทที่4ข้อ6โครงร่างวงเล็บ3เกี่ยวกับกฎบัญญัติของพลไพร่แห่งอาณาจักร บทที่5ข้อ17ถึงข้อ48บทที่5ข้อ17อย่าคิดว่าเรามาลบล้างกฎบัญญัติหรือเหล่าผู้เผยวจนะเสียเราไม่ได้มาลบล้างแต่มาเพื่อจะทำให้สำเร็จ มัทธิวบทที่5ข้อ17คำอธิบาย1ข้อ17ถึงข้อ48นั้นเป็นถ้อยคำตอนที่3ซึ่งกษัตริย์ตรัสอยู่บนภูเขากล่าวถึงกฎบัญญัติของพลไพร่ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย มัทธิวบทที่5ข้อ17คำอธิบาย2ความหมายของการให้กฎบัญญัติสำเร็จในที่นี้คือ 1. พระคริสต์ได้ยึดปฏิบัติตามกฎบัญญัติแล้วในด้านบวก 2. พระคริสต์ได้อาศัยการตายแทนแห่งกางเขนได้ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติในด้านลบแล้ว และ 3. ในตอนนี้พระคริสต์ได้ใช้กฎบัญญัติใหม่ของพระองค์มาเสริมให้กับกฎบัญญัติเก่าแล้ว ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้เสมอๆว่า ฝ่ายเรากล่าวในวงเล็บหรือบอกแก่ท่านทั้งหลายว่าในวงเล็บข้อ22ข้อ28ข้อ32ข้อ34ข้อ39ข้อ44พระคริสต์ได้ยึดปฏิบัติตามกฎบัญญัติจึงทำให้พระองค์มีคุณสมบัติพอที่จะอาศัยการตายแทนแห่งกางเขนของพระองค์มาตอบสนองข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติได้การที่พระคริสต์ตอบสนองข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติโดยอาศัยการตายแทนแห่งกางเขนของพระองค์ได้นำมาซึ่งชีวิตแห่งการเป็นขึ้นเพื่อจะเสริมกฎบัญญัติทำให้กฎบัญญัติสำเร็จอย่างครบถ้วน กฎบัญญัติเก่าซึ่งเป็นกฎบัญญัติที่ต่ำกว่าอันมีข้อเรียกร้องที่จะให้มนุษย์ยึดปฏิบัติตามและมีเงื่อนไขที่มนุษย์จะต้องถูกลงโทษนั้นได้ผ่านไปแล้ว บัดนี้พลไพร่ของอาณาจักรผู้เป็นบุตรของพระบิดาได้มากระทำให้สำเร็จกฎบัญญัติใหม่ อันเป็นกฎบัญญัติที่สูงส่งกว่าโดยชีวิตที่เป็นขึ้นอันเป็นชีวิตที่นิรันดร์ของพระบิดาเท่านั้น กฎบัญญัติเก่านั้นทรงประทานผ่านทางโมเสสส่วนกฎบัญญัติใหม่นั้นพระคริสต์ทรงประกาศไว้ด้วยพระองค์เอง เกี่ยวกับกฎบัญญัตินั้นมีอยู่สองด้านด้วยกันคือด้านของพระบัญญัติและด้านหลักการ พระบัญญัติแห่งกฎบัญญัตินั้นได้รับการสำเร็จและเสริมให้สมบูรณ์ในการมาถึงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วนหลักการของกฎบัญญัตินั้นถูกแทนที่โดยหลักการของความเชื่อตามแผนการบริหารของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ มัทธิวบทที่5ข้อ18เพราะเราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า ถึงฟ้าและดินจะล่วงไป กฎบัญญัติสักจุดหนึ่งหรือขีดหนึ่งจะไม่ขาดหายไปเลยจนกว่าจะสำเร็จทั้งสิ้น มัทธิวบทที่5ข้อ18คำอธิบาย1อธิบายคำว่าถึงแปลตามตรงคือจนกระทั่งถึงมีความหมายเหมือนกับคำว่าจนกว่าในวรรคสุดท้าย มัทธิวบทที่5ข้อ18คำอธิบาย2หลังจากอาณาจักรพันปีแล้วฟ้าสวรรค์ใหม่แผ่นดินโลกใหม่ก็จะมาถึงฟ้าสวรรค์เก่าแผ่นดินโลกเก่าก็จะผ่านพ้นไป ในเล็บวิวรณ์บทที่21ข้อ1เฮบรายบทที่1ข้อ11ถึงข้อ12 2เปโตรบทที่3ข้อ10ถึงข้อ13สิ่งที่กฎบัญญัติกล่าวถึงนั้นจะสิ้นสุดลงในช่วงสุดปลายของยุคอาณาจักรพันปี แต่สิ่งที่ผู้เผยพระวจนะกล่าวถึงนั้นจะสืบเนื่องไปจนถึงฟ้าสวรรค์ใหม่แผ่นดินโลกใหม่ ในเล็บยะสยาบทที่65ข้อ17บทที่66ข้อ22นี่ก็คือสาเหตุที่ข้อ17ได้เอ่ยถึงกฎบัญญัติและเหล่าผู้เผยพระวจนะ แต่ในข้อ18ได้เอ่ยเพียงกฎบัญญัติเท่านั้น มัทธิวบทที่5ข้อ19เหตุฉะนั้นผู้ใดได้ลบล้างข้อเล็กน้อยที่สุดในพระบัญญัติเหล่านี้ และสอนคนอื่นให้ทำอย่างนั้นด้วยผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เล็กน้อยที่สุดในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย แต่ผู้ใดที่ประพฤติและสอนตามพระบัญญัติเหล่านี้ผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นใหญ่ในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย มัทธิวบทที่5ข้อ19คำอธิบาย1พระบัญญัติในที่นี้ได้ชี้ถึงกฎบัญญัติในข้อ18พลไพร่แห่งอาณาจักรไม่เพียงทำให้กฎบัญญัติสำเร็จเท่านั้น แต่ก็ยังต้องเสริมให้กฎบัญญัติสมบูรณ์อีกด้วย ดังนั้นแท้จริงแล้วเขาทั้งหลายไม่ได้ลบล้างพระบัญญัติแห่งกฎบัญญัติข้อใดข้อหนึ่งเลย มัทธิวบทที่5ข้อ20เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าความชอบธรรมของท่านไม่เหนือกว่าความชอบธรรมของพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายแล้วท่านจะเข้าในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายไม่ได้ มัทธิวบทที่5ข้อ20คำอธิบาย1ความชอบธรรมในที่นี้ไม่ได้มีนัยถึงความชอบธรรมด้านทัศนะภายนอกซึ่งก็คือพระคริสต์ที่เราได้ต้อนรับเมื่อเรารับเชื่อในพระองค์แล้วได้รับการโปรดให้ชอบธรรมเท่านั้น 1เล็บ1โครินธ์บทที่1ข้อ30โรมบทที่3ข้อ26แต่ยิ่งกว่านั้นยังมีนัยถึงความชอบธรรมทางด้านทัศนะภายในซึ่งก็คือพระคริสต์ผู้อาศัยอยู่ภายในที่ได้ดำเนินชีวิตออกมาเป็นความชอบธรรมของเราเพื่อให้เราได้เป็นอยู่ในความเที่ยงแท้แห่งอาณาจักรในวันนี้และเข้าสู่การปรากฏของอาณาจักรในวันหน้า ความชอบธรรมแห่งทัศนะภายในนั้นไม่ใช่ได้มาด้วยการสำเร็จกฎบัญญัติเก่าเท่านั้นแต่ได้มาด้วยการเสริมกฎบัญญัติเก่าให้ครบสมบูรณ์ด้วยการสำเร็จกฎบัญญัติใหม่ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายที่กษัตริย์องค์ใหม่ได้ทรงให้ไว้ในพระคำช่วงนี้ด้วย ความชอบธรรมที่พลไพร่ของอาณาจักรได้มาตามกฎบัญญัติใหม่แห่งอาณาจักรนี้ เหนือกว่าความชอบธรรมที่พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายได้มาตามกฎบัญญัติเก่า ชีวิตตามธรรมชาติของเรานั้นไม่มีทางที่จะได้รับความชอบธรรมที่เหนือกว่าเช่นนี้ ความชอบธรรมชนิดนี้ก่อกำเนิดขึ้นได้โดยชีวิตที่สูงส่งกว่าซึ่งก็คือชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์เท่านั้น ความชอบธรรมซึ่งเปรียบกับเสื้อสำหรับงานอภิเษกนี้1เล็บบทที่22ข้อ11ถึงข้อ12จะทำให้เราทั้งหลายมีคุณสมบัติพอที่จะร่วมงานมงคลสมรสแห่งพระเมษโปดกได้1เล็บวิวรณ์บทที่19ข้อ7ถึงข้อ8และยังให้เรารับส่วนในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายในด้านการปรากฏอีกด้วย ซึ่งก็คือการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายในโลกหน้านั่นเอง ความชอบธรรมของพวกธรรมาจารย์และฟาริสายนั้นเป็นความชอบธรรมตามตัวอักษรซึ่งพวกเขาประพฤติกันโดยชีวิตมนุษย์ของตนตามตัวอักษรของกฎบัญญัติเก่า ส่วนความชอบธรรมที่เหนือกว่าของพลไพร่แห่งอาณาจักรนั้นเป็นความชอบธรรมแห่งชีวิตที่พวกเขาได้ดำเนินชีวิตสำแดงออกมาโดยยึดเอาพระคริสต์เป็นชีวิตตามกฎบัญญัติใหม่แห่งชีวิต ทั้งในด้านธาตุแท้กับด้านมาตรฐานแล้วความชอบธรรมแห่งชีวิตนี้ก็เหนือล้ำกว่าความชอบธรรมที่ไม่มีชีวิตซึ่งพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายได้ประพฤติกันอยู่มากนัก มัทธิวบทที่5ข้อ20คำอธิบาย2อธิบายคำว่าพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสาย ดูบทที่2ข้อ4คำอธิบาย1มัทธิวบทที่5ข้อ20คำอธิบาย3ในการเข้าอาณาจักรของพระเจ้านั้นต้องบังเกิดใหม่เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่แห่งชีวิตของเราในเล็บโยฮันบทที่3ข้อ3ข้อ5ส่วนการเข้าอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายนั้นได้เรียกร้องเราทั้งหลายต้องมีความชอบธรรมที่เหนือกว่าในการดำเนินชีวิตของเราหลังจากที่ได้บังเกิดใหม่แล้ว การเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายมีความหมายว่าได้เป็นอยู่ในความเที่ยงแท้ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายในวันนี้ และจะมีส่วนในการปรากฏของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายในอนาคต